ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม League of Legends Wild Rift เช่นเดิม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นตัวละครอย่าง Xin Zhao ที่ถือว่าเป็นตัวละครป่าที่เล่นง่าย ต้นเกมเก่งมากๆ เผลอๆตัวละครนี้เนี่ยครับเล่นง่ายกว่าแจ็คเล่นง่ายกว่าชิวาน่าอีก โอเคครับ เรามาดูเรื่อง skill กันก่อนดีกว่า เริ่มจาก skill passive เลยครับ skill passive นะครับก็คือ skill Determination ที่ถ้าหากว่าตัวละครนี้เนี่ยครับทำการโจมตี 3 ครั้งเมื่อไหร่ เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 16 หน่วย ความแรงเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับ damage กายภาพ รวมถึงตัวละครนี้ยังทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเล็กน้อยจำนวนหนึ่งอีกด้วย skill 1ก็คือ skill T-Talon Strike ที่ถ้าหากว่าตัวละครนี้กดใช้นะครับ การโจมตี 3 ครั้งถัดไปจะสร้างความเสียหาย damage กายภาพเพิ่มขึ้น 25 หน่วย ความแรงบวก 40%จาก damage กายภาพด้วย และยังลด cooldown skill อื่นๆ ลงอีก 1 วินาที รวมถึงการโจมตีครั้งที่ 3 นะครับ Xin Zhao จะทำการโยนศัตรูไปในอากาศเป็นเวลา 0.7 วินาทีด้วย skill ต่อมาก็คือ skill Wind Become Lightning ที่ตัว Xin Zhao นะครับจะทำการเหวี่ยงหอกของเขาสร้าง damage กายภาพ 61 หน่วย ความแรงขึ้นอยู่กับ damage กายภาพรวมถึงยัง slow ศัตรู 50%เป็นเวลา 1.5 วินาที จากนั้นตัว Xin Zhao นะครับจะทำการแทงหอกของเขาสร้าง damage กายภาพ 69 หน่วย ความแรงขึ้นอยู่กับ damage กายภาพ 80%ด้วย รวมถึง skill แทงนะครับยัง slow อีก 50%เป็นเวลา 1.5 วินาที skill ที่ 3 ก็คือ skill Audacious Charge ที่ Xin Zhao นะครับจะทำการพุ่งตัวไปที่ศัตรูสร้างความเสียหายเวท 50 หน่วย ความแรงขึ้นอยู่กับ damage เวทและ slow ศัตรู 30%เป็นเวลา 0.5 วินาที รวมถึง Xin Zhao นะครับยังได้รับความเร็วในการโจมตี 40%เป็นเวลา 5 วินาทีด้วย ส่วน skill ultimate ก็คือ skill Crescent Guard ที่ตัว Xin Zhao นะครับจะทำการกวาดหอกของเขาสร้าง damage กายภาพเท่ากับ 75 หน่วย ความแรงเพิ่มเติมขึ้นอยู่กับ damage กายภาพ 100%บวกกับ 15%ของพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู ก็คือถ้าหากว่าศัตรูนะครับมี base เลือดเยอะ เขาก็จะโดนแรงขึ้น รวมถึง skill นี้ยังทำการกระแทกศัตรูออกไป แถมยังบล็อก damage จากศัตรูที่อยู่ห่างออกไปเป็นเวลา 3 วินาทีด้วย ซึ่ง skill นี้นะครับสามารถ combo กับ skill 3 ได้ศัตรูที่โดน Xin Zhao ใช้ skill 3 โดดเข้าหาศัตรูตัวนั้นนะครับจะไม่โดนกระแทก โอเคครับ เรามาพูดถึงการออกของกันหน่อยดีกว่า ซึ่งการออกของของ Xin Zhao นะครับก็จะออกของเหมือนตัวละคร fighter ทั่วไปเลย ซึ่งของ 2 ชิ้นแรกเป็นของตายตัวที่จะต้องออก นั่นคือ Trinity Force และ Sterak's Gage ที่มันจะทำให้ตัว fighter ตีใกล้นะครับมี damage ที่รุนแรงในช่วงต้นเกมอะนะ รวมถึงรองเท้านะครับก็ออกเป็นรองเท้ากันสถานะ และอัปเกรดเป็นรองเท้าวิ่งเร็ว ส่วนของอีก 3 ชิ้นนะครับก็จะเป็นของป้องกัน Dead Man Plate กับ Omen ก็จะบวกเกราะ Spirit Visage ก็จะเป็นต้านทานเวท แต่ว่าคุณนะครับก็สามารถออกของ damage เพิ่มอีก1ชิ้นก็ได้ครับ ถ้าหากคิดว่าตัวเองยังตีไม่แรงพอ ก็คือออกเป็น Death's Dance แทน Dead Man Plate ก็ได้ หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากเป็น damage pure ๆ ก็ออกดาบช็อตกับเจาะเกราะมาแทนก็ได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงปลายเกมเนี่ยมันโดนยิง 2 ทีหายเลย ส่วนเรื่อง rune ของ Xin Zhao นะครับไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเลย ตัวละครนี้นะครับต้องรีด damage ออกมาให้ได้มากที่สุด ก็ออก rune มาเป็น Conqueror เพื่อรีด damage ซึ่งมันก็จะ combo กับ skill ultimate ด้วย รวมถึง rune อย่าง Brutal ที่มันก็จะมาเพิ่มเจาะเกราะ โอเคครับ หลังจากที่เรารู้เรื่อง skill และการออกของไปแล้ว คราวนี้มาดูคลิปการเล่นจริงกันหน่อยดีกว่าครับ โดยการเล่น Xin Zhao ฟาร์มป่านะครับผมแนะนำให้อัพ1นำนะครับเพราะว่า skill 1มันนะครับค่อนข้างมี damage ที่แรง รวมถึงตัวละครอย่าง Xin Zhao นะครับ skill ของมันเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องรอ ultimate ถึงจะค่อย gank จริง ๆ ตัวมันเลเวล2ก็สามารถ gank ได้แล้วนะครับเพียงแค่2เลเวลแรกเนี่ยอัพ skill 1กับอัพ skill 3มาก่อนก็ได้ หรือใครอยากเน้นฟาร์มเนี่ยก็อัพ1กับ 2 แต่ว่ามาดูในจังหวะนี้กันครับ ซึ่งผมนะครับเห็นแล้วว่าอลิ mage ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามที่จะเดินไป gank เลนบน รวมถึง support อย่างบรามเนี่ยก็เดินไปด้วย ซึ่งผมก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ ผมก็ต้องพยายามที่จะไปซ้อนเพื่อนเพราะว่าผมได้กดแจ้งเตือนเพื่อนไปแล้วแต่ว่าเพื่อนอ่ะไม่เห็น ซึ่งตอนนี้เลนบนเราเนี่ยครับโดนลุม3ต่อ2แล้ว แต่บังเอิญว่าตัวผมนะครับเลเวล3พอดี ผมเลยสามารถกระโดดเข้าไปบวกได้ ซึ่งมันทำให้ผมนะครับสามารถฆ่าอาลีฝ่ายเขาได้ รวมถึง carry ฝ่ายเรานะครับก็ยังสามารถฆ่า support เขาได้อีก ซึ่งในจังหวะนี้ถือว่าคุ้มจัดๆเลยครับ แล้วมาดูในช็อตนี้กันดีกว่าครับ ตัวผมนะครับทำการฟาร์มอยู่ทางเลนล่าง แต่ว่ากากัสทีมเขานะครับพยายามที่จะมา gank เทเดเมียเราในเลนกลาง ผมก็เลยจะเข้าไปซ้อนเพื่อน ซึ่งผมนะครับทำการกด skill 3เข้าไปก่อน แล้วก็กด skill 1ตี แล้วก็กด skill 2แล้วก็กด ulti ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยครับสามารถฆ่า support เขาไปได้ และไทเดเมียฝ่ายเราก็ไม่ตายเพราะว่าเขาเนี่ยมีอมตะ แต่ว่ากากัสทีมเขาเหมือนจะไม่ยอมครับ เขาพยายามที่จะมาฆ่าเราต่อ ซึ่งผมคิดว่าตัวเองน่าจะสู้ได้ ผมเลยทำการกระโดดเข้าไปเลยแล้วก็ตี กด skill 1ตี skill 2พอเขาลอยเสร็จเราก็สามารถฆ่าเขาได้อย่างสบายๆ รวมถึงการตีของ skill 1นะครับ มันสามารถ combo กับ skill 2ได้นะ อย่างช็อตเมื่อกี้นะครับผมกด skill 1แล้วก็กดตี 2 ที พอทีที่3นะครับผมก็ทำการกด skill 2ซึ่งการใช้ skill 2นะครับมันนับเป็น1ฮิตด้วย ซึ่งศัตรูเนี่ยก็ลอยทำให้เรานะครับสามารถเก็บกากัสเขาได้ แล้วก็สิ่งสำคัญที่ผมจะต้องย้ำทุกคลิปเลยครับว่าอย่าลืมมังกรนะครับ การเล่นป่าที่ดีควรจะต้องเก็บ objective อย่างมังกรให้ได้ทุกอัน พยายามที่จะแย่งให้ได้มากที่สุด เพราะถึงแม้ต่อให้คุณจะ kill เยอะเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าฝ่ายศัตรูแย่งมังกรคุณไปได้หมดเนี่ย โอกาสที่เกมจะพลิกก็มีสูง แล้วมาดูในจังหวะนี้ครับผมเห็นแล้วว่าตรงกลางกำลัง fight กันอยู่ ซึ่งผมจะเข้าไปซ้อน ซึ่งก็เหมือนเดิมครับกด skill 1ก่อน skill 3โดดไป skill 2แล้วก็ตีตาย อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่า Xin Zhao ในต้นเกมมันเก่งมากๆ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมี skill กระโดดเข้าไปหา มี damage ต้นที่รุนแรง เป็นตัวละครที่ gank ง่าย สามารถ gank ได้บ่อยเพราะว่าไม่ต้องรอ ultimate รวมถึง skill มันก็ค่อนข้างซื่อตรงมากไม่มีอะไรเลย มาดูในจังหวะ fight นี้ครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ผมเห็นเพื่อนเราเนี่ยกำลังโดนอยู่ไทดีเมียทีมเราไปแทงให้แล้ว ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถกระโดดเข้าไปหาศัตรูได้เลย ซึ่งในจังหวะนี้ที่ผมเลือกฆ่าบามก่อนนะครับ เพราะว่าบามทีมเขาเนี่ยตายเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างบางมากๆ ก็เลยเลือกที่จะฆ่า support ก่อนละกัน แต่ว่าถ้าหากว่าเกมสูสีเนี่ยผมแนะนำให้เข้าตัวบางๆเขาก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้บรามฝ่ายตรงข้ามนะครับก็กลายเป็นไก่ให้เราเชือดแล้วแหละ ซึ่งเราก็สามารถฆ่าเขาได้อย่างสบายๆ แล้วในตอนนี้นะครับตัวผมเองค่อนข้างที่จะของนำแล้ว ซึ่งในช็อตนี้นะครับตัวผมเองก็พยายามที่จะไปป่วนป่าทีมเขา พยายามมองหาศัตรูพยายามไล่ gank แต่ว่าจังหวะนี้นะครับเหมือนกับว่าไทเดเมียทีมเราเหมือนจะโดนเปิดครับซึ่งผมได้ทำการเข้าไปซ้อนกดแฟลชแล้วก็กด skill 1เข้าไปตี ซึ่งผมสามารถเก็บอาลีเขาได้แต่ว่าตัวผมเองนะครับก็จะต้องตาย เพราะว่าฝ่ายเขาเยอะกว่าและทีมเราก็ไม่ได้มาซ้อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยได้ฟาร์มสบาย มาดูในจังหวะ fight นี้กันหน่อยครับ ซึ่งตอนนี้ศัตรูนะครับพยายามที่จะมาแย่งมังกรเรา แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถเอามังกรได้และทีมเนี่ยตัดสินใจที่จะบวกต่อ และไทดาเมียทีมเราเนี่ยครับก็เลือกที่จะโดดเข้าไปสู้ และผมนะครับก็พยายามที่จะเล็งหาตัวบางๆฝ่ายเขาก่อน แต่ว่าศัตรูเนี่ยก็หนีไกลมากผมก็เลยทำการฆ่า support เขาซะ เพราะว่า support เขาค่อนข้างบางแล้ว อย่างน้อยก็ได้ฆ่า support เขาฟรีๆ และทีมเราก็ไม่เสียสักคน รวมถึง Xin Zhao นะครับจริงๆแล้วตัวละครนี้เป็นตัวที่สามารถเปิด fight ก่อนได้นะ เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยก็ถึกอยู่บ้าง แต่ว่าเวลาเข้าไปเปิด fight แล้วเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครเราจะตายเนี่ยก็รีบออกมาก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบวกให้ตาย อย่างจังหวะนี้นะครับผมกำลังจะตายแล้วแต่ว่าเพื่อนมาซ้อนทันทำให้ศัตรูเนี่ยครับหนีกระเจิงเลย และผมเนี่ยก็รอด และในช็อตนี้ถึงแม้ว่าผมนะครับจะฆ่าไม่ได้ แต่ว่าทีมเราเนี่ยครับสามารถฆ่าเขาได้เกือบหมดทีมเลย ซึ่งอันเนี้ยคุ้มมากๆ และจาก fight เมื่อกี้เนี่ยครับทำให้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างเกิดมากๆ แล้วมันก็ทำให้เกมนะครับไหลไปยาวๆเลย และลองมาสังเกตจากช็อตเมื่อกี้กันครับ อย่างที่บอกครับว่า Xin Zhao นะครับออกของแค่ 2 ชิ้นก็พอ ตัวมันก็ค่อนข้างตีแรงแล้ว ผมสับจินเลือดเกือบเต็มหลอด 3-4 ทีลงไปนอนเลย ซึ่งผมออกไอเทมโจมตีแค่ Trinity Force และก็ Sterak Gauge ที่เหลือออกเป็นรองเท้าออกเป็นเกราะออกเป็นต้านเวทได้เลยครับ และในช็อตนี้นะครับก็ทำให้ศัตรูขอยอมแพ้ และเกมก็จบทันที เป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางการเล่น Xin Zhao ซึ่งแนวทางการเล่นทั้งหมดนี้มันมาจากความคิดของผมเอง ซึ่งถ้าหากว่ามันผิดพลาดยังไง ผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ และถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้ และอยากหา community ดีๆ จริงๆ ผมมีกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า LOL Wild Rift ผู้เล่นไทยอยู่ ท่านสามารถกดเข้าร่วม และมาพูดคุยกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมเป็นแอดมินกลุ่มเอง และคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ